อืมมันพูดไม่ออกมันจุก เสียใจ
ช่วงนี้เขาช่วงนี้เขาไอ้เขาเขาเขา
ครับ
เสียใจไหม
เสียใจมาก
พ่อแม่กูบอกแล้ว เขาบอกว่ามึงหรอก
ไม่เอาลบแล้ว ก็ปล่อยให้กูลบดิ
ประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบ
เด็กผู้ชายอายุ สิบหก ปีอ่ะ เออเขาจะมีพฤติกรรมที่รุนแรงกับผู้หญิงได้ถึงขนาดนี้เนาะ และผู้หญิงคนนี้ก็คือเป็นแฟนตัวเองด้วยค่ะอายุ สิบเก้า พื้นที่บุรีรัมย์นะคะจุดที่เกิดเหตุฝ่ายหญิงเนี่ยเขาตัดสินใจไลฟ์สดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะตอนที่ถูกแฟนอายุ สิบหก ที่เป็นลูกชายของตำรวจด่าตบตีและบังคับให้กราบเท้า ในห้องเช่าเมื่อคืนวันที่สามธันวาคมมาค่ะ และคลิปนี้มันแชร์ไปทั่วมันก็เป็นข่าวเป็นข่าวนะคะล่าสุดพ่อแม่และก็พี่ชายของนักศึกษาสาวผู้เสียหายเขาแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์และให้ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ที่ทำร้ายร่างกายลูกสาวในข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวค่ะแล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะพ่อของน้องนักศึกษาบอกว่าโอ้โห เสียใจอ่ะและขณะที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราร้องไห้ออกมาตั้งหลายครั้งนะคะพ่อบอกว่าพ่อสงสารลูกเหลือเกินเล่าแบบนี้จริงๆไม่กล้าดูคลิปเลยอ่ะเพราะว่าพ่อสะเทือนใจ ที่ผ่านมานะไม่เคยห้ามเรื่องของการคบหากันแต่ก็ตักเตือนด้วยความเป็นพ่อนะคะเออเวลาจะคบใครก็ดูพฤติกรรมเขาให้ดีๆหน่อยว่าเขาเป็นคนดีจริงๆแล้วค่อยให้หัวใจเขาไปทั้งหมด พ่อก็ได้แค่พูดแค่นี้แต่ว่าลูกสาวเองก็ไม่เคยเล่าพฤติกรรมของฝ่ายชายให้ฟังเลยว่าเขามีพฤติกรรมรุนแรงแบบนี้ กระทั่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเป็นข่าวขึ้นมาพ่อรับไม่ได้จริงๆเพราะการกระทำมันรุนแรงมากหัวอกของพ่อมันรับไม่ได้และพ่อก็จะดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุดด้วย แต่อันพี่ชายของน้องกันบ้างค่ะพี่ชายของน้องนักศึกษาบอกว่าน้องสาวก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกันคือไม่กล้าบอกพ่อแต่เล่าให้พี่ชายฟังบอกว่าแฟนเนี่ยชอบทำร้ายร่างกายเวลาไม่พอใจเพราะว่าอารมณ์ร้อนก็เตือนน้องแหละดูกันดีๆก่อนไหมค่อยไปคบหาเขาค่อยไปให้ใจเขาแต่น้องสาวตอบกลับพี่ชายมาแบบนี้ค่ะอยากใช้ความรักความดีเปลี่ยนนิสัยของฝ่ายชายอยากจะให้โอกาสเขาแต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้พี่บอกหดหู่มากแบบนี้อาจจะเปลี่ยนใจเปลี่ยนนิสัยกันไม่ได้แล้วแหละ ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อครอบครัวคู่กรณีอะค่ะว่าเรื่องจริงแท้แน่จริงมันเป็นยังไงมันต้องฟังสองฝ่ายเนาะแต่อีกฝ่ายบอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลค่ะแต่ก็ก่อนหน้านี้ก็ทราบมาเหมือนกันว่าแม่ของหนุ่มวัยสิบหกเนี่ยไปขอโทษครอบครัวของฝ่ายหญิงแล้วก็ขอร้องให้ลบไลฟ์ใน เฟซบุ๊ก แล้ว